ฮอนด้า เปิดตัว The City Hatchback E HEV ครั้งแรกในโลก ตั้งราคาสุดเร้าใจที่ 849,000 บาท ฮอนด้า ออโตโมบิลประเทศไทย เปิดตัว Honda City Hatchback E HEV ใหม่ ครั้งแรกในโลก เป็นการตอกย้ำตำแหน่งผู้บุกเบิก และผู้นำ segment City Car ในประเทศไทยอย่างแท้จริง โดยยนตรกรรม City Car Hatchback Full Hybrid รุ่นนี้ จะมาเสริมความแข็งแกร่งของ Line Up Hybrid ของ Honda ไปอีกขั้น และเติมเต็ม The City Series ให้มีความสมบูรณ์แบบ Honda City Hatchback E HEV ใหม่ มาพร้อมจุดเด่นเทคโนโลยี Full Hybrid อันทรงพลัง กับระบบขับเคลื่อน Sport Hybrid iMMD มั่นใจในทุกการขับขี่ ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing พร้อมด้วยเอกลักษณ์ความอเนกประสงค์กับเบาะนั่ง Ultra Seat ครบครันด้วยเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย และฟังก์ชันการใช้งานระดับพรีเมียม ดีไซน์สปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน ด้วยดีไซน์สไตล์ RS รอบคัน เสริมเอกลักษณ์ยนตรกรรมไฮบริดด้วยโลโก้ H Mark ตกแต่งกรอบสีฟ้า และโลโก้ eHEV พร้อมแนะนำสีใหม่สุด Exclusive กับสีน้ำเงิน Brilliant Sporty Metallic เสริมความมั่นใจในการใช้งาน ด้วยการรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี และรับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบ 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง อีกทั้งฟรีค่าแรงในการเช็คระยะเป็นเวลา 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน โดยเปิดราคาจำหน่ายรุ่น eHEV RS แบบคุ้มค่าเกินคลาส เพียง 849,000 บาทเท่านั้น คุณผู้ชมที่สนใจสามารถสัมผัส Honda City Hatchback eHEV ใหม่ ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือแชทกับเซลล์ทางออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ www.honda.co.th ติดต่อศูนย์บริการข้อมูล Honda 24 ชั่วโมง โทร 02 341 7777 หรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.honda.co.th/cityhatchbackehev